วมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทั้งหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุน I Love Flower Farm เป็นอย่างดีมาโดยตลอด
แห่งประเทศไทย ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เป็นการจัดงานภายใต้แนวคิด A Blooming Collection นะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้ทุกท่านมาในที่นี้นะครับ พวกเรานะครับได้เห็นถึงความสดชื่นนะครับ ความสวยงามของ แม่ไม้นานาพันธุ์ดอกไม้ที่มีความสวยงามนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้องขอชื่นชมนะครับกับทาง ตำบลเหมืองแก้วนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ร่วมกันรังสรรค์ นะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่แล้วก็ปลูกดอกไม้ขึ้นมา เป็นการสร้างแลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวขึ้นมาในรอบนี้การจัดงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 5 ต้องชื่นชมที่ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วทุกวันนี้ครับต้องบอกว่าใน 4 ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พิสูจน์แล้วครับว่าณสวนแห่งไม้สวนดอกไม้แห่งนี้นะครับ เป็นที่ชื่นชอบและก็ชื่นชม นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมมาเที่ยวแล้วก็นิยมที่มาจะถ่ายรูป เพื่อจะโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ไปสู่สายตาของนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ขอบพระคุณนะคะทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เกษตรกร นักวิชาการและศิลปินเราจะนำพาทุกท่านไปรับชมเรื่องราวต่างๆ ผ่าน VTR ชุดนี้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เปิดการท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Space ในส่วนของดอกไม้ของเราค่ะ ก็ I Love Flower Farm ผ่านไปแล้วที่ทั้งหมด 4 ปีจะเห็นตั้งแต่ปีแรกคือ 2019 คอนเซ็ปต์ 2019 เนี่ย เราเป็นคอนเซ็ปต์ที่ no rain no flower จะสังเกตเลยก็จะเป็นดอกไม้สีขาว เป็นการเปิดตัวของ I Love Flower Farm ค่ะ ในปีที่ผ่านมาในปี 2019 คือเป็นดอกไม้ที่เราทำ cut flower ส่งทั่วประเทศอยู่แล้วล่างต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย350 ผลิตส่งทั่วประเทศเลยถึง 250 ไร่ เป็นการโฆษณาชุมชนด้วย
สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเรา จะได้ยินคำว่าBCG โมเดลนะครับเราทำเกษตร ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายพันธุ์หรือการใช้สารเคมีนะครับแล้วก็เราสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ประกอบอาชีพลักษณะเดียวกันเนี่ยจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
พอจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วยกระดับขึ้นมาเป็นแปลงใหญ่นะครับซึ่งของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตำบลเนี้ยเรามีพี่น้องเกษตรกรที่จดทะเบียนเป็นแปลงใหญ่อยู่37รายนะครับแล้วก็ในการทำการเกษตรเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นในเรื่องของ การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมท่องเที่ยวก็ปลอดภัยนะครับ
คนธรรมดาได้เป็นอย่างดีนะครับ tourist ก็ใช้ นะครับในการมาอาจจะติดต่อยาก มายังไงให้ง่ายขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับ